ราดหน้าไร้เส้นค่ะ กินผักกับไข่ค่ะ อันนี้วัตถุดิบของหนูดีเนาะค่ะเนาะ ก็มีต้นหอมค่ะ มีแครอท มีหัวหอม เอ่อ มีกระเทียมค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยพริกค่ะ หนูดีสิใส่พริกสด ไข่สามหน่วยค่ะ กะหล่ำหนึ่งหัวค่ะ แต่ว่ากะหล่ำก็บ่ได้ใส่เบิดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือวัตถุดิบที่หนูดีสิใส่ค่ะในมื้อนี้ อันนี้ตามไปด้วยเครื่องปรุงค่ะ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ ตามไปด้วยแป้งค่ะ แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันเนาะค่ะ หนูดีใส่แป้งข้าวโพด อ่า แป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิเฮ็ด เฮ็ดราดหน้าไข่ดาวค่ะมื้อนี้ หนูดีสิเฮ็ดราดหน้าไข่ดาว คือกินผักกับไข่ค่ะ บ่ต้องกินเส้นมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน ว่าเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะ พริกกระเทียมที่ซอยแล้วค่ะ แป้ง แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันเนาะค่ะเนาะ ตามไปด้วยไข่ค่ะ ตามไปด้วยผักค่ะ ผักหนูดีหั่นแล้วค่ะ ผักกะหล่ำ หนูดีเอามาล้างน้ำ แล้วก็ แครอทค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดแต่ราดหน้าผักกะราดหน้าไข่ดาวค่ะ ราดหน้าไข่ดาว
หนูดีก็สิใส่กุ้งกับหมูนำค่ะ
ไรซ์
วัตถุดิบของหนูดี ไข่ดาวของหนูดีล่ะค่ะ หนูดีสิทอดไข่ดาวให้มันกรอบ กรอบนอก นุ่มในเนาะค่ะเนาะ กรอบนอกซะก่อนค่ะ
ไข่ดาวหนูเริ่มเหลืองแล้ว หนูดีก็สิเอาขึ้นค่ะ หลังจากนั้นหนูดีก็สิผัด เอากระเทียมลงผัดก่อนค่ะ แล้วหนูดีถึงสิเอาไข่ เอาหมู กับกุ้งลงผัดเนาะค่ะเนาะ พอผัดได้ที่แล้วได้กลิ่นหอมแบบนี้แล้วค่ะ หนูดีก็เหยาะเกลือนิดหน่อยค่ะ
หลังจากนั้นหนูดีสิใส่พริกลงไปจักหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ หนูดีถึงสิใส่
อันนี้คือส่วนผสมของแป้งกับน้ำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้ซอสซีอิ๊วขาวกับซอสหอยนางรมค่ะหนูดีตีเข้าให้มันเข้ากันค่ะ แล้วหนูดีจะเทราดค่ะ หลังจากนั้นหนูดีก็เติมน้ำเปล่าอีกหนึ่งถ้วยตวงค่ะ หนึ่งถ้วยตวงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คนค่ะ คนบ่ให้แป้งนี่มันติดก้นหม้อเนาะค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนบ่ให้แป้งมันติดก้นหม้อเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้สักพักค่ะหนูดีสิให้หม้อเดือดแล้วหนูดีถึงสิเอาผักใส่ค่ะ แป้งเริ่มเหนียวแล้วค่ะ หม้อเริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะซิมค่ะ ซิมตามใจชอบค่ะ ว่าอยากได้รสใด ใส่พริกไทยนำก็ได้ค่ะใส่น้ำตาลผู้ใดอยากปรุงแบบใดเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นหนูดีก็สิใส่ผักค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะน้ำราดเอ่อ ราดหน้าไข่ดาวของหนูดีวันนี้ มื้อนี้หนูดีเฮ็ดราดหน้าราดหน้าผักค่ะราดหน้าผักไข่ดาวค่ะ มื้อนี้ คือเราบ่ต้องกินเส้นค่ะกินไข่ดาวค่ะวันนี้ เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ ผักสุกแล้วค่ะ อันนี้หนูดีมักรสนี้หนูดีก็พอใจแล้วค่ะ ใส่กุ้งไปนำค่ะอยากแซ่บ เฮ็ดกินเองค่ะเฮ็ดแบบสบายๆกินง่ายๆค่ะ อันนี้ก็คือไข่ดาวของหนูดีค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิจัดการราดค่ะ ราดหน้าไข่ดาวค่ะ หอมฉุยค่ะ เป็นวันเรียบร้อยค่ะมื้อนี้ อาหารของหนูดีก่อนไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณนะรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าค่ะ มื้อนี้ราดหน้าไข่ดาวค่ะ ไร้เส้นบ่มีเส้นนะคะ กินผักค่ะ ราดหน้าผักไข่ดาวค่ะ แซ่บกะแซ่บ อืม